ผมชื่อกิติพันธ์จิตวิมลนิมิตนะครับ มาจากวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งจบปีหนึ่งกำลังจะขึ้นปีสองครับผม จากวันแรกๆก็คือ มันก็แบบไม่ค่อยอยากจะมาสักเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนกับว่ามันมี มีเป็นข้อบังคับในวิชาด้วยก็ แต่ก็ด้วยความเป็นหน้าที่ที่ต้องเรียนก็เลยก็ต้องมา ก็คือไม่ได้รู้สึกอะไรมาก แต่ว่าวันแรกๆก็คือ ก็แบบ มีปวดมีเมื่อยก็ ทำให้แบบมันก็เลยนั่งไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยสบาย แต่พอผ่านไป สักวันที่สี่ที่ห้าที่หกก็ ก็นั่งได้ดีขึ้น ก็คืออย่างวันแรกๆเนี่ย ด้วยความที่เรา ยังคิดถึงที่บ้านเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่า เวลามันแบบมันผ่านไปนานมาก แต่พอยิ่ง ยิ่งนานๆเข้าวันหลังๆก็รู้สึกว่าเออทำไมวันหนึ่งมันหมดเร็วจัง คือหลักๆเลยที่เนี่ย สอนให้เรา รู้ตัวเอง รู้มีสติรู้รู้ว่าทำอะไรคิดอะไรและรับรู้ว่าอะไรเข้ามาหาร่างกายของเรา ธรรมะเนี่ยมันเป็นธรรมชาติครับของโลก ก็คือธรรมะมันมีอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่าง ใจความหลักของพระพุทธศาสนาพระองค์ก็พระพุทธเจ้าก็สอนว่า เมื่อมีเหตุเหตุนั้นย่อมทำให้เกิดผล ก็คือเหมือนกับว่าเรา ทำกรรมอะไรไว้สุดท้ายมันก็ต้องส่งผลอยู่ดีไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหนๆครับคือโดยส่วนตัวผมก็ไม่ไม่ใช่แบบว่าฆ่าสัตว์อยู่แล้ว คือ พยายามอย่างเห็นมดก็ไม่อยากจะไป ก็พยายามเลี่ยง มีเจอยุงก็ปัดปัด คือไม่อยากจะฆ่ามันเพราะรู้ว่ามันก็เป็นชีวิตมันก็มี ความเจ็บปวดมันก็ตาย คือศีลเนี่ยมันเป็นความปกติที่ทุกคนควรจะรักษาไว้ เพราะว่า อย่างเช่นเราไม่ฆ่าสัตว์ก็คือไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ไม่ขโมยของก็ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ ประพฤติผิดในกามก็ไม่ไปเบียดเบียนคู่ของคนอื่น ไม่โกหกก็ไม่ไปทำร้ายจิตใจคนอื่น แล้วก็ไม่ดื่มสุราก็คือ ไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ผู้อื่นครับ ก็คือควรจะรักษาไว้ สัมมาทิฏฐิมันคือความเห็นชอบ อย่างเช่นเรามีศีลก็คือความเห็นชอบ เรามีสติสมาธิก็คือความเห็นชอบ มันคือสิ่งที่ที่มันถูกถูกต้อง สิ่งแรกเลยคือการเจริญสติมันทำให้เราได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็ทำให้เรามีมุมมองกับโลกที่แบบว่าไม่วุ่นวายครับ มันสงบ มันช้าลง มันทำให้เราเห็นว่าเราทำอะไร แล้วมันแล้วภายนอกเป็นอย่างไร ศาสนานี่คือมันเป็นเหมือนเป็นเครื่องเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจครับ ให้คือทุกศาสนาก็สอนให้ทุกคนเป็นคนดี ทุกศาสนาก็มีประโยชน์ แต่สิ่งหนึ่งที่ศาสนาพุทธไม่เหมือนศาสนาอื่นคือ เมื่อคำสอนของพระพุทธองค์สามารถพิสูจน์ได้ทุกกาลเวลา คือมันจริงเสมอ คือผมว่าต่อให้มันต่อให้คนเราเขาพูดว่าไม่มีศาสนา แต่ผมว่าเขาต้องมีความเชื่อบางอย่าง ซึ่งความเชื่อบางอย่างนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปของศาสนาก็ได้ครับ ก็คือถ้าจะพูดอะไรกับเขาคนนั้นใช่ไหมฮะ ก็อยากให้ลองศึกษาพระพุทธศาสนาดู เพราะว่าเป็นศาสนาที่เป็นเหมือนวิทยาศาสตร์นะครับ คือมันพิสูจน์ได้เห็นได้ ผมว่ามันคล้ายกันแต่ต่างกันตรงการอธิบาย เพราะว่าอย่างที่ผมอยู่ที่นี่เนี่ย ก็มีวิทยากรก็สอนเรื่องรหัสกรรมก็คือเหตุเหตุของการเกิดขึ้นของมนุษย์ ก็อย่างเช่นในสมัยพุทธกาลก็มีการอธิบายที่ลักษณะคล้ายคลึงกับ ดี เอ็น เอ ครับว่ามันมีมาอย่างไร ก็คือถ้าเราลองถอดรหัสดูแล้วมันก็มีความเหมือนกันคล้ายกันอยู่ คือการเกิดของคนเราการปฏิสนธิเนี่ยเรื่องของโครโมโซมเนี่ยก็เหมือนกับว่าไอ้ตัวที่กำหนดความเป็นตัวของตัวเราอะถ้าเทียบกับพุทธศาสนาแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าการที่เราทำกรรมมาไว้เนี่ยมันก็อาจจะถูกกำหนดในชาติต่อไปที่เราจะเกิดขึ้นมา ว่าเราจะเป็นคนรูปร่างยังไงสีผิวยังไง คือถ้าเราทำกรรมอะไรไว้มันก็จะไปส่งผลให้เป็นอย่างนั้น ตาในมันเหมือนเท่าที่เข้าใจนะก็เหมือนกับว่าเราเห็นภายในตัวเอง เกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง รู้สึกยังไง คิดอย่างไร แล้วเราจะจัดการกับมันยังไง คือเราจะใช้ตาในเป็นตัวดู ควรจะเข้าใจมันนะ เข้าใจความทุกข์ มันมาอย่างไร แล้วถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็จะรู้เองว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะไม่ทุกข์เลย ถึง ถึงจะทุกข์ก็ทุกข์น้อยลง เราก็รู้ตัวว่ามันเข้ามา แล้วเราก็จัดการกับมันได้